สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าป่าเก็บผักหนามจ้า ผักหนามกำลังออก เดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปข้างในเนาะ มีหรือเปล่าอยู่ ผักหนาม ใช่ ต้นหนามมันเลยพี่น้อง คือต้นหมากสังไหม ดูนะ คุณหมอ โอ้ หนามบักใหญ่เลยนะ ไม่ใช่ต้นหนามกินได้นะเนี่ย ต้นหนามกินไม่ได้ ครูก็หมอเนี่ย นี่ ย่างเข้าไปจ้า ตามล่าหาต้นผักหนาม รถยนต์เราไม่ได้ล็อกหรอมี่ ได้เจ้าบัว เอาก้าสั่งล็อกก่อนดีกว่า เจอยังผักหนาม เด็กน้อย พาลูกมาเข้าป่า อู้ แมลงอะไร ต้นหนามทั้งนั้นนะว่างลูก ไป ไม่ใช่ ย่านแม่ง เดินเดินเดินมา เดินตามแม่มาไม่มีอะไร เดิน โอ้ ต้นไม้ใหญ่ เจอแล้วแต่ว่ามีคนตัดไปอีกแล้ว ว้าย ซากก็เขา นู่นต้นผักหนามเต็มเลย จะโดนตัด ตัดไปแล้ว ตัดไปหมดเลย เหลือแต่กา เหลือแต่ตอ พอแล้วผักหนาม แล้วบนไหนนะ ここらへんนะ เจอแล้วอยู่จ้ะ ผักหนาม ผักหนามเจอแล้ว นี่ หน้าตาของผักหนาม จะเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ว่า แหม หักเอาคักๆล่ะ ผักหนาม ยอดน้อยๆนี่จ้ะ หา ทั้ง มียอดหนึ่ง ต้นมันน้อย มันก็น้อยตามอัน ต้นมันน่ะจ้ะ ผักหนามญี่ปุ่น ย่างหาพ่อ พ่อแบกไม้ไปทางไหนบุ พี่เก้าแน่ แมง โอ้ ลงไปนี่ก็บ่มีต้นผักหนาม お父さんあっちよ。うん、หมนปลายอ่ะ แบกไม่สาว ได้สักต้นมาเนาะเนาะเนาะ เออใช่ใช่ใช่ต้นนี้แหละ ใช่ไหม มองไม่ชัดว่ะ โอ้ไม่ใช่หรือเปล่า หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ออกแล้วพี่น้อง หน่อไม้น้อยๆเหรอ กำลังออก
だよ。
นี่กันเป็นคนถือ เออ โอ้ต้นสูงเลย อี
すごい根源まげまげ。
<laughs> ไม่มีอุปกรณ์ก็ <laughs> สูงมาก โอ้ สวยนะ โอ้
โอ้
タラの芽 ไอ้นี่จังใส่ถุงผักน้ำ
そんな近くにすんな。
ตัดยากหรือเปล่า
UFO キャッチャー
โอ้มันแข็ง
UFO キャッチャー。
เออแข็งก็เลยตัดยาก ダメかな
โอ้
โอ้ โอ้大丈夫。
お
車、バイク。
はいขยับรถมาลูก ใส่ถุง
これいらないの？いる？どの辺？
そうそう。あそこ上、そう。うん。
おっと、チーズ。ここがいいの？ここかな？
いいよ、上なんや。
ほら。
うん。おお。
これがないの？
โอ้いるมันจะได้เตี้ยลงเนี่ยเอาไม้มันไปทำด้วย
オッケー。危ないかな。
ダメね。ダメก็เอาข้างบน
あ、痛い痛い。
เอาไปไหน
いや、まやまやま。
ยูปิดเลยลูกเห็ดลิ้นจือใหญ่ใหญ่
ほらな。
ไอ้
こういうとこ。
เออ อีกแล้ว
あそこにもある。ここにいいな。
น้ำเยอะน้ำเยอะ นี่แต่น้ำ น้ำ เอาเก็บหมดแล้วเนาะเหลือแต่ต่อ <laughs> โอ้ล่ะเราก็เก็บได้เยอะอยู่นะนี่ได้เห็ด ได้เห็ดด้วย นี่ได้ หน่อไม้ด้วย โอ้ได้หลายอย่างเลย <laughs> ทั้งผักหนามน้อยหน่อย <laughs>
小さいよ、これ、ほら。
แล้วหมดจะโดนตัดหมดแล้วมั้งอ่ะ
これは
โคโค่ดะโคโค่อะพ่อ
あっちもあるよ。
ใช่ใช่อันนี้ก็ใช่เลยลูก แต่ว่าเรายังไม่เก่งยังไม่ใหญ่นะ โอ้ยน้ำของ
これ
นี่ซากุระป่าน้ำจ้ะ ซากุระป่ากำลังออก งาม โอ้ต้นหนึ่ง โอ้ สูงมาก
行くよ。
ไอ้ ตกเลย
痛いな。
เออตกตรงไหนก็ตกไปเลย อ่าตกแล้ว
わかる？
ไอ้เห็นแล้ว นี่ โอ้ใหญ่มาก ผักหนาม ตกมา ตกมา ผักหนามผักหนาม ดอกใหญ่ เออวางลง ปึ๊บ あ、いいよ、お父さん。พี่น้องผักหนาม นี่ต้นหนึ่ง นี่ก็ต้นหนึ่ง ได้แล้ว ฮ่า ผลงานวันนี้จ้าผักหนาม ผักหนามได้หน่อไม้ ได้หน่อไม้สี่หน่อจ้ะหน่อไม้ก็ออกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวพาเข้าป่าอีกจ้ะมื้อน่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ด เทมปุระกินกับอุด้งให้เด็กน้อยจ้ะ ตัดแล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้องจ้า ดอกกำลังตุ่มๆเลยจ้ะ ตุ่มๆอ่อนอ่อนอ่อน เดี๋ยวไปทำชุบแป้งทอดเนาะเทมปุระกินกับอุด้งจ้ะ ให้เด็กน้อย ใส่ไก่ทอดนำ เสร็จแล้วจ้าอุ๊ยหอมหอมกรอบกรอบเนาะ ชุบแป้งทอดพี่น้องจ๋ากินกับอุด้งเนาะเดี๋ยวใส่ไก่ให้เด็กน้อยกินจ้ะมื้อนี้ เก็บมาเองจากธรรมชาติบ่ได้เสียเงินพอบาทจ้ะ แล้วก็ยอด แรกของปีเนี่ยมันจะกรอบนะจ๊ะกรอบมากจ้ะแบบว่า บ่มีคำบรรยายค่ะแล้วก็เหลืออีกเดี๋ยวนะสิแกงส้มเนาะแต่ว่าอันนี้สิทอดให้เด็กน้อยกินกับอันอุด้งจ้ะ เทมปุระคาราโอเกะเน่คาราโอเกะเน่ฮู้แล้วก็เนกิ รอสักครู่
美味しい。
โอ้ยชิ
どう？納得の味。おかわりある。
砂糖でいちごの良さとして。